น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ลองฟังดูเมื่อได้กลิ่นแบบนี้แสดงว่ามีเทพพรหมมาร่วมโมทนา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ศิษย์หลวงพ่อปานเมื่อออกธุดงค์มักมีเทวดามาใส่บาตรเสมอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟังว่าเพราะเหตุใด หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของกลิ่นธูปสื่อวิญญาณซึ่งเชื่อกันมาแต่โบร่ำโบราณ ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้กลิ่นธูปโชยมาปะทะกับจมูกแบบไม่ทราบสาเหตุทั้งทั้งที่บริเวณนั้นก็ไม่มีการจุดธูปไหว้แต่อย่างใด นั่นหมายความว่าขณะนั้นดวงวิญญาณของคนตายกำลังมาวนเวียนอยู่ใกล้ตัวเราแล้วโดยวิญญาณนั้นอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือมิตรสหายที่ตายไป และเหตุผลที่มาก็เพราะต้องการขอส่วนบุญส่วนกุศลหรือบอกอะไรบางอย่างให้เราทราบฝ่ายลูกหลานหรือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ย่อมจะอยากรู้เช่นกันว่าญาติผู้ใหญ่หรือมิตรสหายของตนนั้นอยู่ที่ไหนหรือไปเกิดในภพภูมิใด สุขสบายหรือไม่ต้องการอะไร จะได้ทำบุญไปให้แต่ก็ไม่รู้จะสื่อสารกันอย่างไรเพราะอยู่กันคนละโลก ความจริงแล้วเรื่องนี้พอจะมีทางรู้ได้อยู่เหมือนกันเพียงแต่มีข้อแม้ว่าต้องอาศัยอำนาจจิตที่เกิดจากการฝึกสมาธิจนสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดของการเห็นแบบคนปกติธรรมดาไปสู่การเห็นแบบตาทิพย์และพร้อมกันนั้นก็จะต้องมีนิมิตอันเป็นสื่อกลางระหว่างผู้เห็นกับผู้ถูกเห็นมาปรากฏด้วย ซึ่งก็คือกลิ่นควันธูปนั่นเองดังเช่นเรื่องราวจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ผู้มีชื่อเสียงในด้านมโนมยิทธิฤทธิ์ที่สำเร็จด้วยการฝึกจิตครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ถามท่านว่า กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา คุณแม่ดอนกลิ่นประจักษ์ได้ถึงแก่กรรม อันนี้ไม่ถาม แต่ที่จะถามก็คือว่า หลังจากที่ท่านตายเจ็ดวันจะปรากฏมีกลิ่นธูปหอมๆมาให้ลูกได้สัมผัสเสมอๆ ทั้งที่ในบ้านไม่มีใครจุดธูปเลย จึงเรียนถามว่า ในลักษณะอย่างนี้แสดงว่าผู้ตายไปดีหรือไม่ดีเจ้าคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเมตตาตอบว่า ไปเป็นพรหม ถ้ากลิ่นธูปหอมเป็นพรหม ถ้ากลิ่นดอกไม้ล่ะก็เป็นเทวดาหรือนางฟ้า กลิ่นไม่เหมือนกัน และอีกคราวหนึ่ง ในระหว่างการตอบปัญหาธรรมแก่ญาติโยม มีโยมคนหนึ่งถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า หลวงพ่อคะ เวลาที่คนตายแล้ว เราก็ไปกราบศพ แต่ได้กลิ่นธูปหรือควันเทียน อย่างนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ท่านตอบว่า นั่นเขาแสดงปรากฏเป็นกลิ่นธูปควันเทียน ถ้าเป็นกลิ่นธูปก็แสดงว่าอยู่สูง ถ้าเป็นกลิ่นธูปหอมนะ ก็แสดงว่าอยู่สูงมาก ถ้าเป็นกลิ่นกระแจะหรือน้ำหอมธรรมดาก็ไม่ใช่ กลิ่นดอกไม้ก็ไม่เชิง มันผสมผสานกัน อันนี้อยู่ชั้นกามาวจร ถ้าเป็นกลิ่นธูปจัดหน่อยก็ต้องนับเป็นสองจุด คือพรหมกับนิพพาน พรหมกับนิพพานนี่กลิ่นคล้ายคลึงกันมาก มีผู้หญิงคนหนึ่งแกมาเล่าให้ฟังว่าเวลาสวดมนต์เห็นแม่ที่ตายไปแล้วมานั่งอยู่ข้างๆและได้กลิ่นธูปเสมอ เขาสงสัยว่าแม่ยังห่วงอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ท่านกล่าวว่าข้อนี้ตอบไม่ยากเลย ที่มาให้เห็นนั่นแสดงว่าท่านสบายมากแล้ว ถ้าไม่สบายมากท่านจะมาให้เห็นภาพไม่ได้ ถ้าแสดงให้เห็นปรากฏ แสดงว่าเขามีความสุข เมื่อเขาเป็นเทวดาหรือพรหม เขาก็ห่วงลูกหลานจะตกนรก แล้วยิ่งสวดมนต์อยู่อย่างนั้น ได้กลิ่นแม่ด้วย มีความรู้สึกว่าแม่มาด้วย อันนี้ดีมาก ถ้าจิตเป็นอุปจารสมาธิ จิตมันก็เป็นทิพย์ สามารถจะเห็นได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเล่าถึงการออกธุดงค์ของเหล่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานที่ต้องการจะศึกษาปฏิบัติแบบอุกฤษคือการออกธุดงค์ให้ได้สำเร็จ ไม่ก็จะขอตายเสียในป่า โดยได้เตรียมพร้อมซักซ้อมกันที่ป่าอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อซักซ้อมกันเป็นที่พร้อมแล้ว เดือนยี่คือเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เมื่อสมาทานเสร็จ หลวงพ่อปานได้สั่งไว้ ว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจงพยายามหนีบ้าน รีบเดินทางให้พ้นเขตบ้านภายในสามวันเป็นอย่างช้า ต่อจากนั้นจงอยู่แต่ในป่าที่ไม่มีบ้านบิณฑบาต ถ้าเธออยู่ในป่าไม่พบบ้านเลยถึงสามเดือน เธอจงอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้า แต่ถ้าอยู่ครบสามเดือนโดยไม่บิณฑบาต อาศัยข้าวชาวบ้านกินเลย เธอกลับมาหาฉันได้ หลวงพ่อปานท่านจะฝึกพระสงฆ์ที่เป็นศิษย์อย่างเคร่งครัด เวลาที่อยู่ในป่า ท่านให้ถือเอาใบไม้ที่ร่วงหล่น ต้นไม้กระดูกสัตว์ที่ตายและปรากฏให้เห็นเป็นอารมณ์วิปัสสนาญาณ ในป่าลึกแม้จะไม่มีบ้านคนเลย ศิษย์ทุกรูปของหลวงพ่อปานก็ต้องออกเดินบิณฑบาต วันหนึ่งขณะคณะศิษย์ออกบิณฑบาต เดินห่างจากโคนต้นไม้ที่ปรากฏไม่ถึงสองร้อยเมตร ก็ปรากฏร่างเด็กหญิงชาวป่าอายุไม่เกินสิบสามปี แต่งตัวด้วยผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง มายืนรอใส่บาตร ข้าวในขันของเด็กคนนั้นสีเหลืองหอมแปลก พระทุกรูปจะได้ข้าวรูปละสองทัพพี ไม่มีกับข้าว แต่มีดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใส่มาในข้าวด้วย ดอกไม้นั้นหอมชื่นใจ กลิ่นคล้ายกลิ่นกระแจะผสมเกสร เมื่อกลับที่พัก พระแต่ละรูปก็ฉันข้าวสองทัพพีได้พอดีอิ่ม เมื่ออิ่มแล้วก็รู้สึกชุ่มชื่น ปลอดโปร่ง ไม่หิวน้ำเลย เด็กผู้หญิงมารอใส่บาตรอยู่สองวัน วันที่สอง พระรูปหนึ่งทนไม่ไหว จึงถามว่า บ้านเธออยู่ไหน เดินมาคนเดียวไม่กลัวเสือหรือ ที่พระรูปนั้นถามก็เพราะสงสัย คือเมื่อเดินสำรวจไปเกือบสิบกิโลเมตร ก็ไม่ปรากฏบ้านผู้คนเลย เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ไม่ทราบว่ามาจากไหน เมื่อถามแล้วเด็กคนนั้นก็มองหน้าไม่พูดอะไร แต่หันหลังกลับเข้าไปในป่า พร้อมเสียงหัวเราะดังลั่น และเพียงแค่สิบเมตรที่เดินจากไป เหล่าพระธุดงค์ก็มองไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้ว นับจากวันนั้นก็ไม่มีใครมาใส่บาตรพระกลุ่มนี้อีก จึงพากันอดฉันอาหารถึงสามวัน พอเข้าคืนที่สามที่อดข้าว ขณะที่พระทุกรูปกำลังทำสมาธิในกรด ต่างก็เห็นหลวงพ่อปานไปหา ท่านบอกว่าคนที่เขามาใส่บาตรเขาเป็นเทวดา และเขาจะอยู่ที่ไหน มีอาชีพอะไร เราไม่ควรสนใจ เราต้องการอย่างเดียวคืออาหาร เขาให้แล้วก็แล้วกัน ไปถามเขาทำไม พรุ่งนี้ไปทางเดิม หลวงพ่อตกลงกับเขาไว้แล้ว จะมีคนใส่บาตรเพิ่ม สามถึงสี่ คน จงอย่าคุยกับเขา อย่าสนใจเขา เราต้องการแต่อาหาร จงจำไว้ แล้วท่านก็หายไป เมื่อเลิกกรรมฐานลืมตา พระทุกรูปต่างก็เล่าเรื่องหลวงพ่อปานมาหา เรื่องราวตรงกันทั้งหมด พระทุกรูปไม่มีความสงสัยว่าหลวงพ่อปานท่านรู้ได้อย่างไร เพราะรู้ว่าท่านมีญาณพิเศษที่ลูกศิษย์รู้เห็นอยู่เป็นประจำ เป็นอันว่ารุ่งเช้าเมื่อเดินไปบิณฑบาตก็ปรากฏว่ามีคนมารอใส่บาตรสี่คนจริงๆ เป็นหญิงสามชายหนึ่ง เรื่องเทพเทวดามาใส่บาตรกลางป่านี้ เป็นเรื่องที่พระธุดงค์หลายรูปมักพบเห็น อุปนิสัยและปฏิปทาของหลวงพ่อปาน จากปากคำของผู้ทราบเคยอยู่ใกล้ชิดกับท่าน และเรื่องเล่าสืบต่อกันมา พอจะอนุมานได้ดังนี้ จากบันทึกของท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ บันทึกไว้ว่า ปกติท่านเป็นคนขยัน เวลาพวกเราทำงาน ท่านไม่หยุดเหมือนกัน เป็นคนขยันจริงๆ ขยันงานภายนอก ขยันงานภายใน ทุกอย่างจุกจิก หมายความจุกจิกรอบๆ ดูของรอบๆ ตรวจตราของรอบๆ แล้วคำว่าไม่มีไม่ได้ ของท่านมี สั่งให้ไปหาอะไร ถ้าไม่มีให้เลย ไปเลย ห้ามกลับ ถ้าวันหลังไปพบเขา ถามว่าทำไมไม่เอามาให้ บอกว่าไม่มีนี่ครับ ถ้าไม่มีจะซื้อทันที ของท่านต้องมีทุกอย่าง หลวงพ่อปานท่านมีลักษณะของชายชาตรี มีผิวพรรณขาวละเอียด ลักษณะสมส่วน เสียงดังกังวาน ไพเราะ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ชวนให้ศรัทธาประสาทะเป็นอย่างยิ่ง ดวงตาบ่งบอกถึงความเมตตาปราณีในสัตว์โลกทั้งหลาย ต้อนรับผู้คนที่มาหาไม่เลือกเศรษฐีผู้ดีไพร่ ใครไปก็ไต่ถาม ว่ากันว่าถ้าหลวงพ่อพูดจากับผู้ใดแล้วนั้น มักจะจับจิตจับใจ ที่ใจชั่วมัวเมามาก็กลับตัว แม้แต่ผู้นับถือคริสตศาสนาก็ยังหันมานับถือพระพุทธศาสนา ตลอดเวลาท่านจะไม่แสดงทีท่าว่าเหน็ดเหนื่อย หรือทำให้ผู้ที่มาเสื่อมศรัทธาเลย วันหนึ่งหนึ่งจะมีผู้คนมาหาท่าน เพื่อขอความช่วยเหลือนับเป็นจำนวนร้อยๆคน ไหนจะให้รดน้ำมนต์ ไหนจะต้องพ่น ไหนจะขอยา ไหนจะมาปรึกษาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ บางคนก็เรียกว่าหลวงพ่อ บางคนก็เรียกว่าหลวงปู่บ้าง เป็นเราเราท่านท่าน น่ากลัวจะนั่งไม่ทน เพราะตั้งแต่เพลจนกระทั่งถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่ม นั่นแหละท่านถึงจะพักผ่อน และเป็นอย่างนี้อยู่ประจำทุกวัน จนกระทั่งท่านมรณภาพ ท่านไม่ได้ยินดียินร้ายในทางโลกธรรมแต่ประการใด คงปฏิบัติธรรมเหมือนพระแก่ๆรูปหนึ่งที่ไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์หรือชื่อเสียงดีเด่นแต่อย่างใด ท่านคงหวังแต่ทำหน้าที่ให้ความสุขสบายแก่พระสงฆ์และชาวบ้านทั่วไปตามกำลังความสามารถเท่านั้น หลวงพ่อฤาษีได้เล่าว่า หลวงพ่อปานท่านมีความกตัญญูกตเวทีกับแม่ท่านมาก ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ พ่อก็ดีแม่ก็ดี เวลาป่วยท่านไม่ยอมให้อยู่บ้าน ท่านเอามารักษาตัวที่วัด ให้นอนในกุฏิท่าน ผ้านุ่งแม่ของท่าน ท่านซักเอง ท่านเอาผ้านุ่งแม่ของท่านไปตากไว้บนคือ ไอ้ขือบ้านนี่มันสูงนะ ลูกหลานนะ มันสูงกว่าหัวคน เวลาเดินไปเดินมา หัวคนก็ต้องลอดคือ แต่ผ้านุ่งแม่ของท่าน ท่านไปตากไว้บนคือ เวลาแม่ท่านลุกไม่ถนัด ท่านก็อุ้มลุกนั่ง ถึงได้บอกว่าแม่ท่านเป็นผู้หญิง แต่ว่าเวลานั้นท่านเป็นพระ มีคนหลายคนเข้ามาตำหนิท่าน ผู้หญิงเขาติว่า คุณปาน โยมของคุณน่ะเป็นผู้หญิง ผ้านุ่งเอาไปตากบนคือ ซักผ้านุ่งแม่เอง อุ้มลุกอุ้มนั่ง เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเอง อย่างนี้แม่จะบาป ท่านก็เลยบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่บาปนี่ พระพุทธเจ้าท่านว่าดีนี่ ท่านก็ตอบกับคนพูดว่า เวลานี้ไม่ใช่คนแล้ว ฉันเป็นพระ พอฉันมาเป็นพระ อันเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธเจ้าผู้เป็นพ่อว่าไม่บาปเป็นความดี ฉันก็เลยทำตามท่านนะสิหากว่าฉันจะทำตามคนอื่นพูด ก็ชื่อว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ฉันทำตามคำของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าฉันไม่เชื่อคนอื่น หากว่าฉันเป็นฆราวาส ฉันจะเชื่อชาวบ้าน แต่ว่าเวลานี้ฉันเป็นพระ ฉันต้องเชื่อพระพุทธเจ้า เมื่อเขาสงสัยก็ถามว่าพระพุทธเจ้าเทศไว้ที่ไหนว่าอย่างไร ท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเทศไว้ในพระไตรปิฎกมีอยู่ แล้วก็นำเรื่องราวของพระลูกเศรษฐีที่ปรากฏมาในธรรมบทมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของพระลูกเศรษฐีที่นำพ่อแม่ที่ตกยากจนเป็นขอทานมาอุปการะเลี้ยงดู ได้ข้าวมาก็ให้กินก่อน ตนกินทีหลัง ได้ผ้าใหม่มาก็เอาไปให้นุ่งก่อน ตนเองเอาผ้าเก่ามานุ่งแทน จนมีผู้นำเรื่องไปฟ้องพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบเรื่องก็ทรงประทานสาธุการและชมเชยภิกษุนั้น หลวงพ่อปานท่านบอกว่าเมื่อเอาเรื่องขึ้นมาโต้ คนคัดค้านก็ถอยหลังกรูด เท่าที่ท่านประคบประงมพ่อแม่ของท่านนั้น หาว่าทำผิด ไปซักผ้าขี้ผ้าเยี่ยวผู้หญิง เอาผ้าผู้หญิงไปตากบนคือ อุ้มผู้หญิงลุก อุ้มผู้หญิงนั่ง เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเอง ป้อนข้าวเอง หาว่าทำผิดพระทำผิดประเพณี พอโดนเรื่องนี้เข้า หลวงพ่อปานบอกว่า ถอยหลังกรุดยอมแพ้ ยกมือขอขมาท่าน ท่านเลยบอก เรื่องขอขมาท่านไม่ถูกหรอก ธรรมะนี่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เรื่องส่วนตัวของท่านไม่มีหรอก ท่านก็ทำตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้า แล้วคนที่คัดค้านนั้นเป็นการค้านธรรมะของพระพุทธเจ้า การขอขมาต้องไปขอขมาต่อพระพุทธรูปในโบสถ์โน่น มันถึงจะพ้น ขอขมากับท่านไม่พ้น อีตานั่นกลัวลงนรก ก็เลยต้องไปขอขมากับพระพุทธรูปในโบสถ์ ปฏิบัติของท่านนะท่านมีความกตัญญูกตเวทีจริงๆ แล้วก็มีความห่วงใยในด้านบุพการีของท่านดีมาก แล้วท่านก็บอกว่า ตอนที่ฉันโตขึ้นมาแล้ว ฉันก็ไปเทศให้แม่ฟัง พ่อฉันฟัง ถึงเรื่องอรหังและพุทโธ ว่าไม่ใช่เรื่องของคนตายจะพูดคนเดียว ต้องพูดกันก่อนตาย ภาวนากันก่อนตาย พ่อแม่ของท่านก็รับฟัง แล้วท่านก็ลงท้ายเรื่องท่านบอกว่า ตอนท้ายเมื่อตอนพ่อแม่ฉันตายนะ ฉันดีใจ ไม่ใช่ดีใจเพราะพ่อแม่ตายจะรับมรดก ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านบอกว่า พ่อแม่ฉันตาย ฉันดีใจมาก แล้วท่านก็ว่าไป บอกว่าที่ฉันดีใจนะมันอย่างนี้ คือว่าทั้งพ่อแม่ฉันก่อนที่ท่านจะตาย ได้ญาณทั้งหมดนะ ท่านทรงญาณละเอียด แล้วก็ได้วิปัสสนาญาณละเอียด แล้วก็ได้วิปัสสนาญาณละเอียด แต่ว่าท่านทั้งสองก็ต้องมาเกิดอีกวาระหนึ่ง แล้วฉันต้องเป็นลูกท่านอีกทีหนึ่ง แล้วต่อจากนั้นไป ท่านก็ไม่มีโอกาสจะเกิดอีก นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ